เปลี่ยน
ไอ
รับ
อ้าวเฮ้ย
ดีมเลย
ตี้โบทรับตี้
พี่เอพี่เอพี่เอมา
พี่บอสติดไฟเว้ย พี่พร้อมลงผิดเลย
พี่เอตีผมมา
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยแล้วทีมเรามีใครมั่งอะ กระจังกระจัง กระจังรับตี้ไอจีรับตี้
โบทรับตี้ม่วงหล่อรับตี้ไอพี่ออมรับตี้
เล่นดีๆนะไอสัตว์นะ มึงเล่นกันดีๆนะ
ซื้อบังเกอร์มาตั้งแคมป์เลย
เอามึงไม่รับตี้ไอจี เดี๋ยวกูก็เรียกว่า จี เอ็ม เลยสัตว์ เดี๋ยวมันก็ร้องอีกไอ้ดี
ไอ้สัส พร้อม
พี่เอเอาตัวเดียวก่อนพี่เอ
เริ่มใหม่นะมาบอกหนึ่งใช่ไหม
ใช่พี่
เออเอาเอาเอาไอ้เหี้ยดีมก่อนเอาไอ้เหี้ยดีมก่อน
ผ่า
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเราเราอยู่ข้างในกันได้หมดเลยมันมันเข้ามาก็โอ้โห
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
โบ
มาพี่เอเร็วมายัง เร็วเร็วเราจะดันใกล้กันนะ
อุ้ยเนี่ยแฮมเมอร์ตันกูอีกแล้ว
เราไปเอาไป
เอ้ยแล้วมีตัวเสือกไอ้สัส
เฮ้ยไข่
อ่าเราใส่รถอะเราใส่รถ ครับเงินอยู่แล้วแต่เขาไม่ไม่ไม่ได้เอาเงินมาไม่มีตัวเลย
เอรับดิพี่เอ เอรับดิ
เอายังเอายัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เอรับดิก่อน พี่เอมานี่ดิ
ทำไม่ไปเลยลุง
ตีครบแล้วเอาเลย
โอ้ยเลย ห้าร้อยเนาะ
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวติดโลตายเพื่อน
มันไม่เรื่องสิ่งที่อะไร
ไม่เอาได้สองร้อยเลย
โอ้ยไข่สกาทองไว้ล่ะ
นะครับ
โอ้โห พันใหญ่มาเต็มเลยผมบอกแล้วไปเล่นพวกบิลลี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะไร
ไหมเล่น
ตี้ตี้มาดิตั้งเอ้ยโอ้โห
รับตี้ดิรับตี้ดิพี่เอ
ไข่ฟัน
เฮ้ยมึงจะไปพวกกับมันทำไม
สัตว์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 
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยให้มันยิงตายให้มันยิงตายเลย
กูแห้งตัวแรกเลย
ให้มันยิงตายเลยไปลงเซิร์ฟดีกว่าปะ
ป้าผมบอกแล้วลงเซิร์ฟเลย
ไอ้ทองแตกเลยทองแตกเลย
เอาไปดิลอง
ไอ้แฟนเรามีใครบ้างเนี่ยไอ้แฟนตั้งที่คือใครบ้าง
จัง โบ๊ทเจพี่ออม
มามามาสิบแปดดีกว่าสิบแปดมา ฮัลโหลเซิร์ฟสิบแปดนะ พันลุงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูตายคนแรกให้ดู
กูแห้งคนแรกเลยแต่
สิบแปดใช่ป่ะพี่เอ
สิบแปดสิบแปดฟอร์ตี้
เนี่ยกูเพิ่งเห็นมันคืออะไรวะ
ห้องไหนห้องไหน
สิบแปดฟอร์ตี้สิบแปดฟอร์ตี้ลงไปนั้น
เฮ้ยเฮ้ยทีมเรามันลงลงห้องสองดู
สิบแปดสิบแปด forty นะไม่ใช่บิลลี่แปด forty
สิบแปดฟอร์ตี้ในสมัย
ลงลงทำอะไรลงทำอะไร
เดี๋ยวพวกมันเอาไปมา
เฮ้ยมาร์เก็ตรู้ว่าโพสพี่เอ
โอ้โหไม่มีใครลงมาเป็นเพื่อนกูเลย
ลงลงแคมป์หรือไปยิงกัน
บ้านบิงหวะบ้าน
อ่ะลง ลงยิงกันดิ
เฮ้ยอ๋อ มันตึกเหรอ รับดิไอ้จัดจังมึงแหลกเปล่าอ่ะของมึงอ่ะ เคลียร์หมดเลย
เล่นไม่ขนาดแล้ววะ
พี่เอตายเอรับดิดิตายเอ
ขบวนกันนะขบวนมัน
พี่ออมผมเล่นไม่ขนาดแล้วอ่ะ แปลกๆไงไม่รู้
เฮ้ยลงมายังเนี่ยใครยังไม่ลงอ่ะ
ตรงไหนเนี่ยตรงไหน
สิบแปดฟอร์ตี้สิบแปดฟอร์ตี้ลงมายัง
เฮ้ยแค่นู้พร้อมเปล่า
ฝั่งโน้นพอเปล่าฝั่งโน้นอ่ะอ่อนว่ะโอ้โห
โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งหลุดหลุด
ขี้ พี่ดูฝั่งนี้พวกกี้
พี่ออมไปไหนวะเนี่ยหัวหัวหัวแก
นี่ไงสัตว์
เราลงไปห้องล่างไหมแคนเราอะเราจะได้ปรึกษาหารือ
เออไปดิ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 
เออ
ถ้ากูลงไปไม่มีใครตามกูอีก
ไปดิไปดิ
ไหนห้องไหนอ่ะ
มึงก็ไปดิ
นะทีมสองแล้วพี่
อ๋อ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวบทจบไอ้นี้เรื่องเรื่องเรื่องเลือกผู้ผู้ผู้ไอ้นู้ตัวแทนหนึ่งตัวหนึ่งคนใช่ป่ะ หนึ่งหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งกัน
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่อยๆพูดก็ได้
ตัวแทนหนึ่งคนคนละทีมอ่ะหนึ่งหนึ่งกัน
ไอ้โบ๊ทโบ๊ท
เฮ้ยเฮ้ยทีมทีมเราเลือก
เอาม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 า ตัวตัวไหนก่อน
ไม่มีตีเลย เอาเอาตาเอ
เอาเอาเอาเป็นตัวตัว
ตาเอตาเอ
สองคนตัว
ตาเอตาเอ
เฮ้ยมีกูลงใหญ่มา
โอ้ยไม่ทำกันนะ
ใช่เหรอ
คนอื่นไม่ลงเยอะว่ะ
หาเน็ตไปเก็บของด้วย โอ้พันฟ้ามา
ไปแฟนเราเราก็ตีของเราไหนวะ
ไปแคนเอ้ยไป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 ท้องบนพันฟ้ามาไปท้องบน
เนียนครับ แล้วก็ใครมั่งวะ
โอ้พี่พี่ที่ที่หน่อยพันฟ้ามา
ใครวะ
มึงไปไหนวะ
ใคร ใครวะ เอ้ยเราอีกคนหนึ่งใครวะ
โชกุนอ่ะพันฟ้า
เฮ้ยใหญ่มาไอ้สัตว์
มันมันเล่นกลเราได้เราได้เรามันเล่นกล
ตรงไหนตรงไหน
พอได้
พี่เอ
จับตีกันหมดดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้โบ๊ท
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล เอาเลยเปล่าเลยเปล่าอยู่ไหนตรงไหนตรงไหนบอกตำแหน่ง
ฮะ
โรงพยาบาลเหมือนเดิมก็ได้นะ
ครับครับ
อ่าได้ไหนไปดิไปโรงพยาบาล
หมดแล้ว
อ๋อแล้วพี่ไปรับของเลยพี่
ดิไป
มาดิลงมาดิฮัลโหลมาลงมาดิ
เออ
เดี๋ยวรอแอปอยู่
เอาพี่ไม่เล่นนี้พี่ไม่กลัว
พี่เอพี่เอ
กลัวปืน
ยาวยังผมจะไปแล้ว
เฮ้ยเราแทงข้างในลงมามาดิ
เอาเลยเนี่ย
มาเข้ามาข้างในฮัลโหลเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยแต่หนึ่งเฮ้ย
เพื่อนบัง เพื่อนบังทำไมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้เพื่อนบังทำไมอ่ะลงเติมได้เปล่า
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเติมไม่ได้
โอ้แล้วเพื่อนบัง
เข้ามาข้างในฮัลโหลเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เพื่อนบังโอ้ โอ้ยแต่เพื่อนบังโอ้ เต็งเลยจ้ะ
อ๋อตาย
โอ้เมียตายก็จะเหลือใครดีนะ
เฮ้ยมันมีดีแต่ก็ไม่ทำนะมี
เอ้ย
โอ้ย
โอ้พี่เอแกเราตายหมดเลย
โอ้โหแพ้ได้ไงวะ
เอาไม่เอาไม่อีกรอบเปล่า
เมื่อกี้เนี่ยวาคิมมันตายก่อนไง
ได้ได้สามครับผม
โอ้ถ้าผมไม่ตายอะมีพี่
ผมได้สาม ผมได้สาม
ถ้ากับสี่ต่อสามเนี่ยเมื่อกี้
โอ้
เราไม่ได้ยิงเสียตัวได้ไงต้องยิงเสียตัวก่อนอะ
แล้วไปเอาไปเอาที่เจโตพรีเมียมผมจะไปแล้ว
โอ้ถ้าไม่ตาย
ผมได้สามเซตเลยอ่ะ
มันไม่แสดงให้เป็น
เอาเอาของลงใหม่อะหรือว่ายังไงเนี่ย
โอ้ไอ้สัตว์เอ้กูติดด้วยไอ้ดิ
ฮะ แก้มือเปล่าแก้มือเปล่า
พี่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 เอพี่เอ
แก้มือเปล่า
พี่เอ
ไอ้ไอ้ตายตายตัวแรกดูเฮ้ย
พี่เอพี่เอ
เอ้ยทำไมอ่ะกูมีข้ออ้างกูติดได้อ่ะ
พี่เอ
เป็นไงเราเจอไอ้โบ๊ทซัดหัวทิ่มเลย
ฮัลโหล พี่เอ
เอาเอาของลงใหม่ปะ
ติดกูติด
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแบลพรีเมียม
พี่เอพี่เอพี่เอ
ฮะ
เซ็ตเซ็ตต้องคืนไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรนะ
อ๋องั้นผมไปแล้วนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาเลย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 
ผมไปแล้ว ผมผมได้สามเลยอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยอาร์คอยู่ที่ก็บอกมัน
ใช่เหรอ
ผมได้สามเซตเลย
อาร์คอยู่ที่ก็บอกมัน
ไม่ไม่แบ่งกันคนละเซตอะไม่แบ่งกันคนละเซตอะ
เนี่ย
เดี๋ยว
แบ่งคนละเซตดิ
อาร์ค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 
ผมมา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 
ควาย
แค่
เฮ้ยใครใช้พี่แจ็คทองวะ
ทีมผมอะทีมผมใครแตก
เฮ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ยมีเลมาเลมาฮัลโหลเลมา
ที่ตายอ่ะ
เลมาเลมา
ไหนไหนไหนที่ไหน
เนี่ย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 วิ่งข้ามไป
ผมไปแล้วนะ
มันวิ่งทางนี้วิ่งมานี้
เดี๋ยวผมมาเล่น
แต่มันดิ้นแล้วมันดิ้นแล้วอ้าว
เฮ้ย
มาดิบิว